สวัสดีครับผมวิวัฒน์ครับวันนี้จะ มาทำห้องเก็บของนะครับเอาไว้สำหรับเก็บอุปกรณ์ทำสวนหรืออุปกรณ์ก่อสร้างที่จะเอาไว้ทำก่อสร้างครับหรือเครื่องตัดหญ้าอะไรพวกอย่างนี้นะครับก็ต้องมีอุปกรณ์เกี่ยวข้องอย่างหนึ่งในการก่อสร้างก็คือระดับน้ำแล้วก็ดิ่งนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมรายละเอียดด้านในเลยได้นะครับ
อันดับแรกเราก็จะกำหนดดีดเส้นเต้าก่อนนะครับ เพื่อจะทำสำหรับไว้ก่ออิฐบล็อกนะครับ โดยใช้ฉากดึงออกมาจากฝาผนังก่อนนะครับ ก็จะได้เส้นเต้าของห้องเก็บของด้านข้างนะครับ กว้าง 1 เมตร คราวนี้เราก็จะมาทิ้งดิ่งจากเชิงชายของโครงหลังคานะครับ ลงมาที่พื้นด้านล่างสุดนะครับ เพื่อจะทำเป็นมุมห้องของห้องเก็บของกันนะครับ จะได้ตรงครับ เวลาก่ออิฐจะไม่ได้เอียงซ้ายเอียงขวานะครับ ใช้ดิ่งจำเป็นนะครับ คือ ได้แล้วครับ อันนี้เขาเรียกดิ่งจำเป็น คือเป็นใช้ที่เหล็กสกัดทำแทนดิ่งก็ได้ครับ ขอให้ศูนย์ถ่วงตรงกลางดีๆ ก็จะตีตะปูยึดไว้ที่ป้านลมของโครงหลังคานะครับ แล้วก็ขึงเอ็นลงมาจนถึงด้านล่างสุดนะครับ ห้องเก็บของห้องนี้ไม่มีเสานะครับ จะก่ออิฐเอานะครับ ก็ลักษณะนี้นะครับ จะเป็นมุมห้องเก็บของนะครับ จะทิ้งดิ่งลงมาจากป้านลมของโครงหลังคากันนะครับ เอ็นก็จะยึดกับตะปูไว้ที่พื้นเลยนะครับ ลักษณะนี้ คราวนี้เราก็มาถึงการติดตั้งวงกบประตูห้องเก็บของกันนะครับ ก็จะใช้ระดับน้ำเช็คนะครับ ในแนวตั้งครับ อันนี้ด้านหน้าวงกบนะครับ ก็จะใช้ระดับน้ำเช็คเหมือนกันนะครับ ให้ลูกน้ำอยู่ตรงกลางนะครับ เช็คด้านในวงกบด้วยนะครับ ด้วยที่วัดระดับน้ำนะครับ แล้วก็ด้านบนด้วยนะครับของวงกบ พอได้ระดับที่เราต้องการแล้วนะครับ ก็ยึดไม้ไว้ก่อนนะครับ ตีตะปูยึดไม้ไว้กับพื้นก่อนนะครับ หรือกับฝาผนังของบ้านได้นะครับ ทำลักษณะนี้เลยละครับ ยึดไว้กับพื้นก่อนนะครับ คราวนี้เราก็จะมาดีดเต้าหรือทำเส้นของด้านห้องเก็บของนะครับ เพื่อที่จะก่ออิฐให้มันตรงนะครับ ก็ความยาวของห้องเก็บของอยู่ที่ 2 เมตรนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 1 เมตรครับ ก็จะได้เส้นเต้าสีแดงแล้วนะครับ ไว้สำหรับก่ออิฐให้ตรงพื้น เริ่มผสมปูนนะครับสำหรับไว้ก่ออิฐก็ปูน 1 ทราย 2 นะครับ ใช้กระบะทรายตวงได้นะครับ หรือกระป๋อง ก็เริ่มตักปูนนะครับ ใส่บริเวณเส้นเต้าที่เราตีไว้นะครับ เพื่อจะก่ออิฐขึ้นไป
เริ่มก่อชั้นแรกก่อนนะครับ ด้านข้าง อันนี้เป็นเอ็นสำหรับมุมห้องเก็บของนะครับ ไม่มีเสาเราจะก่ออิฐขึ้นไปก็ต้องขึงเอ็นกับ ป้านลมด้านบนของโครงหลังคาครับ ลักษณะนี้ยึดตะปูไว้เลยครับ
เอาละครับ ก่อชั้นแรกได้เสร็จแล้วครับ คราวนี้เราก็มาถึงขั้นตอนสำคัญแล้วครับ เราก็จะเจาะเสานะครับ เพื่อจะฝากเหล็กกับกำแพงของหรือฝาผนังของห้องเก็บของนะครับ ส่วนวงกบเราก็จะตีตะปูเพื่อยื่นออกมาไว้ยึดกับคอนกรีตเวลาเราหล่อหรือก่ออิฐมาชนนะครับ ลักษณะนี้ ส่วนที่พื้นก็จะล็อกด้วยตะปูไว้ก่อนนะครับ คราวนี้เราก็จะมาเสียบเหล็กออกจากเสานะครับ ยึดกับฝาผนังห้องเก็บของนะครับ ให้ยาวเลยครับ จนสุด ฝาผนังของห้องเก็บของนะครับ ด้านกว้าง ก็ประมาณสักเมตรหนึ่งนะครับ แล้วก็งอปลายนิดนึงครับ เพื่อล็อก ก็จะเริ่มก่อบนเหล็กที่เรายื่นออกมาจาก เสานะครับ เพื่อจะล็อกเหล็กไว้ก่อน มีตัดอิฐบล็อกแบบโบราณโชว์ด้วยครับ ขีดเป็นร่อง แล้วค่อยๆเคาะออกจากกันนะครับ หรือใช้ลูกหนูตัดก็ได้นะครับ อิฐบล็อก คราวนี้เราจะมาขึงเอ็นที่วงกบประตูนะครับ กับอิฐที่เราก่อออกมาจากเสานะครับ เพื่อเวลาก่อมันจะได้ตรงนะครับ ด้านในห้องเก็บของครับ ก็ลองเช็คที่วัดระดับน้ำดูนะครับ มุมห้องเก็บของนะครับ ยังขึงเอ็นระหว่างพื้นกับป้านลมของโครงหลังคาไว้อยู่นะครับ เวลาก่อตรงมุม ทิ้งดิ่งบริเวณวงกบด้วยนะครับ จากป้านลมลงมาที่วงกบประตู อีกฝั่งหนึ่งของห้อง ลองเช็คความกว้างของห้องดูนะครับ ว่าได้เมตรหนึ่งเปล่าครับ ช่วงวงกบประตูเริ่มผูกเหล็กเส้นฝากไว้แล้วครับ เริ่มใช้ลูกหนูตัดแล้วครับ เพื่อเร่งให้งานเร็วขึ้น คราวนี้ก็เริ่มมาปั้นปูนใส่บริเวณข้างวงกบที่ติดฝาผนังนะครับ ใส่ซีเมนต์จนเต็มข้างวงกบนะครับ ใช้เกียงแต่งด้วยนะครับ คอยเช็คเอ็นบริเวณมุมห้องด้วยนะครับ ด้านนอกวงกบก็จะยึดตะปูไว้ด้วยนะครับ กับอิฐบล็อกที่เราก่อครับ ช่วงรอยก่อ ด้านบนวงกบเราก็จะฝากเหล็กจากฝาผนังออกมาด้วยนะครับ ก่อขึ้นไปเรื่อยๆแล้วครับ ได้ที่ 60% ก็ต้องใช้นั่งร้านช่วยนะครับ ถ้าก่อสูง เหลือนิดหน่อยแล้วครับ ฝาผนังห้องเก็บของก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับ คราวนี้เราก็มาถึงขั้นตอนในการผสมปูนฉาบนะครับ ก็ร่อนทรายก่อนนะครับ แล้วก็ผสมปูน1ทราย2นะครับ ใช้ถังตักทรายตวงได้นะครับ ก็จะเริ่มฉาบจากด้านบนลงมาเลยนะครับ ก็จะจับเหลี่ยมไว้ที่ด้านบนของฝาผนังเลยนะครับ ค่อยๆแต่งให้เสมอนะครับ เหมือนกับการจับเหลี่ยมด้านข้างของมุม ฝาผนังแล้วครับ แต่อันนี้จับด้านบนเพื่อเป็นระดับ จะฉาบจากด้านบนลงมาด้านล่างนะครับ พยายามไล่ให้เสมอนะครับ บางๆไปก่อน เสร็จแล้วครับฉาบรอบแรก ก็ปล่อยให้ปูนหมาดสักหน่อยนะครับ ประมาณสักครึ่งชั่วโมง ก็เริ่มมาปั่นหน้าปูนนะครับ เพื่อที่จะให้เรียบขึ้น คราวนี้เรากลับมาดูด้านนอกของห้องเก็บของหน่อยนะครับ ก็จะปูกระเบื้องกันนะครับ ก็อันดับแรกก็จะจับระดับน้ำสายยางก่อนนะครับ ไว้ที่ฝาผนังของห้องเก็บของนะครับ ใช้คนสองคนนะครับ ช่วยกันจับ ระดับน้ำ พอระดับน้ำนิ่งแล้วก็ขีดเส้นนะครับ บางท่านอาจจะไม่เข้าใจวิธีใช้ระดับน้ำหรือ วิธีวัดระดับน้ำเข้าไปดูวิดีโอท้ายคลิปได้นะครับ แล้วก็เริ่มดีดเต้าบริเวณรอบๆที่เราจะ ปูกระเบื้องรอบๆนะครับ ก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ เป็นเส้นสีแดงๆบริเวณฝาผนังของห้องเก็บของ เป็นเส้นระดับน้ำ ของการปูกระเบื้องในแนวนอนนะครับ ผสมปูนกาวนะครับ เป็นปูนสำเร็จ สำหรับปูกระเบื้องบนฝาผนังครับ ก็เริ่มปูกระเบื้องเลยนะครับ ใช้ เส้นเต้าสีแดงเป็นเส้นหลักนะครับ เอาไว้บนกระเบื้องนะครับ ใช้ปูนกาวทาบนกระเบื้องให้ทั่วเลยนะครับ ส่วนในการปูกระเบื้องครั้งนี้เศษเราเอาไว้ด้านล่างสุดนะครับ คือกระเบื้องที่ไม่เต็มแผ่น เราก็จะวัดจากด้านบนลงมาเลยนะครับ กระเบื้องนี้เป็นกระเบื้อง 40 เซนนะครับ จะวัดตัดสำหรับปูกระเบื้องที่เศษนะครับ ก็จะมาตัดกระเบื้องนะครับ ก็จะใช้เครื่องตัดกระเบื้องขนาด 40 x 40 เซนนะครับ ถ้าเราไม่มีเครื่องตัดกระเบื้องเราก็สามารถใช้ลูกหนูตัดได้นะครับ ขีดเส้นแล้วก็ใช้ลูกหนูปาดตัดได้ครับ คราวนี้เราก็จะใช้ลูกหนูนะครับมาปาดกระเบื้องเพื่อจะใส่ตรงบริเวณท่อ PVC นะครับ แต่ง เทคนิคครับสำหรับการเจาะกระเบื้องให้เป็นรูวงกลม แต่งด้านนู้นให้บางก่อนนะครับ แล้วค่อยมาเคาะเจาะด้านนี้ ยังใช้เส้นดิ่งอยู่นะครับ เป็นเส้นในแนวตั้งครับ ก็ขึงเอ็นไว้เหมือนเดิมนะครับ กับป้านลมของโครงหลังคาแล้วก็ยึดตะปูไว้ด้านล่าง สอดกระดาษไว้ช่วงรอยต่อของกระเบื้องไว้ด้วยครับ เพื่อสำหรับปูนยาแนว
ลองใช้ระดับน้ำเช็คนะครับในเส้นแนวตั้ง ถือว่าตรงเลยครับ
มาดูด้านในนะครับกำลังปั่นหน้าปูนนะครับ เพื่อจะให้เรียบขึ้นนะครับ ก็ใช้แปรงสลัดน้ำใส่แล้วครับ ถ้ามันตรงไหนมันแห้งเกินไปแล้วก็ใช้เกียงปาด ขัดไปเรื่อยนะครับ พยายามทำให้เรียบเสมอที่สุดนะครับ ก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ ปั่นหน้าปูน ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็จะใช้ฟองน้ำหมาดๆนะครับ วางไว้ที่หน้าเกียงแล้วก็ปั่นหน้าปูนครับ คราวนี้เรามาดูการปูกระเบื้องด้านนอกมั่งนะครับ ก็ใกล้เสร็จเหมือนกันนะครับ ปูด้านบนแล้วนะครับ ตอนนี้ กระเบื้องปูไปจนสุดถึงด้านบนแล้วครับ ก็เหลือนิดหน่อยครับ ประมาณ 5% ด้านข้างหรือกระเบื้องที่เศษนะครับ คราวนี้มาปูบริเวณเหนือวงกบประตูนะครับ เสร็จแล้วครับ ปูกระเบื้องบริเวณรอบๆห้องเก็บของ ก็เหลือแต่แค่ใส่ประตูนะครับ ก็มีอุปกรณ์ดังนี้นะครับ มีซีล มือจับประตู บานพับ ทั้งหมด 3 ตัวนะครับ บานพับประตูแล้วก็กรใส่ประตู สุดท้ายสุดเลยนะครับ ตัวล็อกกุญแจนะครับ ที่สำหรับล็อกกุญแจครับวันนี้มาดูประตูกันเลยนะครับ เป็นประตูไม้นะครับ ขนาด 80 กว้างนะครับ สูง 2 เมตร ลองเช็คขนาดประตูก่อนนะครับ ว่าพอดีไหม แต่ทำเผื่อไว้นะครับ ข้างละครึ่งเซนแล้วนะครับ เริ่มใส่บานพับก่อนนะครับ วัดระยะความห่างของบานพับแต่ละตัวก่อนนะครับ วัดได้ขนาดแล้วก็ขีดเส้นไว้นะครับ มาร์คบริเวณที่เราจะ บาก เจาะสำหรับใส่บานพับประตูนะครับ ใช้สิ่วบากได้ขนาดแล้วก็ลองใช้บานพับประตูลองวัดดูนะครับ ให้บานพับประตูจมลงไปในเนื้อไม้พอดีเลยนะครับ คือไม่ให้บานพับโผล่มาจากเนื้อไม้นะครับ ยิงบานพับที่ประตูก่อนนะครับ โดยใช้ตะปูเกลียวครับ สว่านยิงเลยครับ เรียบร้อยครับ ติดบานพับที่ประตู หนุนประตูให้สูงขึ้นครับ เสมอกับวงกบด้านบนของประตูนะครับ พอได้ที่แล้วก็ยิงประตูเข้ากับวงกบเลยนะครับ โดยใช้ตะปูเกลียวกับสว่านยิง คราวนี้ก็มาเริ่มใส่ที่ ล็อกกุญแจนะครับ ก็จะมาร์กไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ใช้สิ่ว สกัดตามร่อง วงกบประตูนะครับ พอได้ที่แล้วก็จะใช้ตะปูเกลียวยึดเลยนะครับ ลักษณะนี้ พยายามที่ล็อกประตูอย่าให้โผล่ออกจากเนื้อไม้นะครับ ให้เสมอกับเนื้อไม้วงกบ เช็คตัวนอกอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็มาร์กไว้ใช้ดินสอ ยึดที่ล็อกกุญแจตัวด้านนอกอีกตัวหนึ่งครับ ใช้ตะปูเกลียวเหมือนเดิม เรียบร้อยครับสำหรับที่ล็อกกุญแจ ต่อไปก็เป็นการที่ใส่ จับมือเปิดประตูนะครับ ก็ง่ายๆครับ เพียงแต่แค่ใส่ตะปูเกลียวยึดเข้าไปเลยครับ ที่จับประตู ครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบด้วยแค่นี้นะครับ ใครชอบก็ช่วยกดติดตามผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจ ให้ผมทำคลิปหน้านะครับ ผมจะหาแบบก่อสร้างใหม่ๆมาฝากนะครับ การตกแต่งห้องด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ